สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเทส ซ้อม แข่งขันนะครับเป็นการซ้อมแข่งขัน เป้าห้าดวงที่ระยะห้าสิบเมตร ใช้กระสุนสิบนัด จับเวลาสองนาทีนะครับกติกาที่เพิ่มความยากในการยิงคลิปนี้ก็คือห้ามใช้หมอนทรายนะครับ ใช้มือป้องรองพันท้ายเอาแทนนะครับ จับเวลาที่สองนาทีให้ นายสนามนะครับคุณดามเป็นคนจับเวลา เดี๋ยวรอให้นักกีฬาพร้อมนะครับเราจะเริ่ม
บอกวันที่บอกวันที่ไปด้วยวันนี้ถ่ายวันที่เท่าไหร่
แข่งขันกันเลยนะครับ เป็นนักล่าพร้อมนะครับ พร้อมบ่พร้อมบ่หูละ ของผมของผมกิบเขียวชมพู่นะครับ โอ้นี่
กล้องเดินหรือยังกล้องเป็ดนักล่าเดินหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
กล้องอยู่กล้องยังเดินอยู่นะพี่เนาะ
ครับ
วันนี้วันที่สามสิบมกรานะครับ สามสิบมกราสองห้าหกห้านะครับ ผู้แข่งขันก็
ใช้แมกกาซีน
จำนวนห้าท่านนะครับ
แล้วก็ ยิงทิ้งหนึ่งนัด
กติกาของอาจารย์ออสเป็นคนตั้งขึ้นมาชิบหายแบตเตอรี่หมด <laughs> กำลังจะไลฟ์สด
อ๋อ
อื
ไปละเสียจับเวลาไอ้ใส่นาฬิกาจับเวลา
ม มามา ขอหน่อย
มันได้บ่ล่ะนี่เขาเบิ่งจากไส
ดัดไป ดูจากนาฬิกา วันนี้ขออนุญาตใช้โทรศัพท์เปลี่ยนนักล่านะครับ จับเวลา สมาชิกให้เปิดซ้อมก่อนนะครับตอนนี้ซ้อมเสร็จแจ้งได้ครับ โอ้หานาฬิกาพอๆนาฬิกา
เวลาซ้อมเข้าทุกเม็ดครับ
กติกาสากลนะครับเป็นสเต็ปปืนสั้นเลยนะครับสิบนัดสองนาทีนะครับปืนติดขัดแก้ไขในเวลาที่กำหนดนะครับ ปืนติดขัดแก้ไขในเวลาที่กำหนด พร้อมอะไรแจ้งได้เลยนะครับ
เป๊ะ
ช่องยิงช่องที่สี่นะครับพร้อมนะครับอาจารย์ออฟพร้อม น้องเอกป้ายม่วงสามสิบ
เป็นนักล่าพร้อมครับ
เอาปล่อยก่อนเลยก็ได้
พร้อม
พร้อมครับ
น้องบลูกันทราลมพร้อม
หมูพร้อมบ่
อ๋อรอกระสุน
เป็ดนักล่าพร้อมนะครับเหลืออาจารย์ศรีธพรยังไม่พร้อมนะครับไม่เป็นไรนะครับก็จะถือว่ากวาดปล่อย
อ่า
นักกีฬานะครับกติกาเคารพกติกานะครับห้ามแอบลักไก่นะครับ เรามีสปิริตนะครับจับได้มาแล้วอายนะครับ ผมประท้วงทันทีเลยนะครับตัดสิทธิ์เลยนะครับ
ยังครับ
นักกีฬา ยิงสิบนัดสองนาทีในเวลาที่กำหนดปืนติดขัดแก้ไขในเวลาที่กำหนด นะครับไม่พร้อมเอากระสุนไปยิงนัดต่อไปได้นะครับประหยัดเป้าประหยัดกระสุนนักกีฬาพร้อมเตรียมตัวบรรจุนะครับ เริ่มยิง กรรมการจะขานหนึ่งนาทีแล้วก็สามสิบวิก็สิบวินาทีสุดท้ายนะครับ หนึ่งนาทีผ่านนะครับหนึ่งนาทีผ่านครึ่งทางแล้วนะครับบริหารเวลาด้วย นักกีฬายิงเสร็จเปิดเลื่อน ครับ invert plug ได้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะของนักกีฬาท่านอื่นและบุคลากรของสนามนะครับ สามสิบวินาที สามสิบวินาที
ฮะอาจารย์เชิญยิ่งจบล่ะ โอ้คือเร็วแท้
อาจารย์ออสยิงภายในเวลาหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีจำนวนสิบนัดยิงครบนะครับ
หลุดเยอะ
เปิดลูกเลื่อนเรียบร้อยนะครับ
หลุดหลุดลาย
สิบวินาที สิบวินาทีน้องบูยิงเสร็จนะครับเปิดลูกเลื่อนเรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาท่านอื่นนะครับ
โอ้ย
หมดเวลา
ยิงจบครับ
หมดเวลาครับ นักกีฬาท่านที่ยังยิงไม่เสร็จถือว่าฟาวล์นะครับสำหรับท่านที่ยิงครบก็ถือว่า
เกือบยิงไม่ทัน
ปฏิบัติตาม กติกาเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะดูเป้านะครับเป็นลูกเลื่อนเป็ดนักล่าเปิดลูกเลื่อนน้อง อาจารย์ออสเปิดลูกเลื่อน น้องเอกเปิดลูกเลื่อนน้อง
ผมไปไหน
บูเปิดลูกเลื่อนแล้วนะครับ
โอ้ดีกูมู
สำหรับ นักกีฬายิงแล้วเสร็จนะครับก็เดี๋ยว จะไปเก็บเป้า
โอ้ย
ซ้อม
นะครับ
ผมเดียวกันเนาะ
แข่งขันนะครับ พันท้ายลอยนะครับพันท้ายลอย ที่ระยะห้าสิบเมตรโน้นเลยนะครับ
เอาเอาเอาปากกา ใช่ไหม ใส่ปากกาใช่ไหม
เดี๋ยวไปเอาเป้ามาดูกันนะครับเดี๋ยวไปเอาเป้ามาดูกัน
ผมขอยิงอีกสองนัด
โอเคครับ
เดี๋ยวขออาจารย์
อาจารย์ซ้อมนะครับอาจารย์สิทธิพรครับ
ลูกพี่ใหญ่นะครับพร้อมซ้อมสองนัดนะครับ
อาจารย์ซ้อมซ้อมอีกสองนัดนะครับ
เอาอีกวะอีกวะ
โอเคเดี๋ยวเอาเป้าไปดูกันนะครับ
ตอนนี้ไม่เหมือน
ตรวจเป้าครับตรวจเป้าร่วมร่วมลบเท่าไหร่ร่วมลบเท่าไหร่
นี่ลูกสองเว้ยนี่ลูกหนึ่ง
นะ
อือฮะ
นี่นะ
โอ้ยยิงบกครบ บกครบอีดีนะ
นี่เต็ม
โอ้นี่เตรียมน้ำ
ลบหนึ่งลบสี่
ตัวนี้ลบสาม
ลบสามลบสี่ลบหนึ่ง
ตัวนี้ลบสาม
ลบสาม
ตัวนี้ลบสอง
ลบหนึ่งลบ ลบสาม
ตัวนี้ลบสี่
โอ้
ตัวนี้ลบห้า
โอ้ยอยากจะไปนับเพราะนี่
ตัวนี้ลบห้า
พ่อพ่อมันกัน
บาทนะครับผู้รับคะแนน
ตัวนี้
ก็เต็มร้อยดิ
เอาตัวนี้เป็นลบมันบ่
ตัวนี้ลบ
สี
เออ่
ห้าหกเจ็ดแปด
อีหยังวะ
ก็เก้า
มัน
เก้าสิบ
สิบ
ไปใส่นัดหนึ่งโอ้ย
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดก็เก้าสิบโอ้แปดสิบเก้า
ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ดีดิ
นัดนี้ยิงไม่ครบครับ
อันนี้ยี่สิบบวกยี่สิบไปดิ
มี
เป็นเท่าไหร่บัดนี้ครับรวมคะแนน
มียิงไม่ครบ
ก็ลบอันนี้ช่วงมันเต็มเป็นบ่เจ้าก็ลบ
ซ้อมแข่งครับซ้อมแข่ง
ลบกระถิ่นมันลบแค่นี้ละ
ยิงไม่ครบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดลบสิบเอ็ดได้เท่าไหร่แปดแปดสิบเก้า
สิบเอ็ด แปดสิบเก้านั่น
โอ้ โอ้มีเต็มพร้อมโอ
นี่ดิ x x
้
ลบสาม
เอกมีเอกนะครับเอกเข้าสองนัด
ดับเบิล x
ไหนเอาไหน
โอ้
เอาหน้าที่หนึ่ง
เป้าน้องเอกที่หนึ่งครับ
แปดสิบเก้าคะแนน
ลบ สิบ ลบ
สาม ลบสาม
โอ้ ลบหนึ่ง
เดี๋ยว หนึ่ง
ลบสี่
เอ๊ะเป้านี่ลบสามเลยเดี๋ยวก่อน
ลบสี่
เป้านี่ผมมาลบสามเลย
ผมว่าได้เก้าสิบ
เพราะว่ามันแตกอยู่
นี่บอบเอา
เฮ้ย
นับหยาบหยาบพี่ล่ะ
ห้อยแตกบ่ไห้วะ
บ่แต่บ่ให้เอาขาดเอาขาดเอาเข้าขาด
โอ้ย เอาขาดเอาเอาคู่กระสุน
เดี๋ยวมันก็เต็มกันหมดเลยนี่
แตกกูเอาแตกกูเอา
อันนี้ยังบ่ให้อยู่นี่มัน
โอ้จานออดมีลมโผงอีกต่างหากโอ้
ไปไปพี่
เฮ้ยโมแมนบ่โอ้
พี่ ลบบักหลาย
โอ้ยสูสีกันสูสีกันสัน ลบห้าลบสี่มึงเด้อ
เนาะ
ตัวนี้ถ้ายิ่งได้ก็
ดามดาม
ตัวนี้ลบเท่าไหร่วะนี่ลบสอง ลบสองเอาซ้ำกันเป็นลบสี่ไปเอา
ขายที่ไหนอีกครับ
บวกบวกแล้วโอ้
อาจารย์นะ
โอเคโอเคซ้อมยิงนะครับไม่มีการตัดสินนะครับคลิปนี้ คลิปนี้ไม่มีการตัดสินครับโอเค จบการทดสอบ
เป็นยังไงบ้างใครได้ที่หนึ่ง
ซ้อมยิง
มือวางอันดับหนึ่งใครได้
คลิปแรกครับ
เอกเอก
โอเคคลิปนี้
รอบนี้รอบนี้แหละ
ใครชอบก็กดไลค์
จานน้ำมืด
ใครยังไม่กดติดตามครับกดติดตามด่วนเลยครับ
อ่านั่งนักกีฬานั่งประจำที่
เดินเอาโหลด
กองเดิน
เดี๋ยวดู
กระสุนโหลด
กองเรือ
ต่อ
กระสุน
โทรศัพท์หน่อยครับโทรศัพท์ดูหน่อย
คลิปสองครับดูต่อคลิปสองครับ
ไว้ทอด